สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพามาพักโรงแรมในกรุงเทพกันแล้วค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Sindhorn Midtown นะคะ อ่าเดี๋ยวเราจะมาดูว่าห้อง two bedroom ของ Sindhorn Midtown ที่นี่เป็นไงบ้าง และโปรคุ้มๆที่เรามาเป็นไงบ้างค่ะ อืม ห้องอาหารได้อีกห้องหนึ่งนะคะ สามารถมาสั่ง snack เครื่องดื่มอาหารได้นะคะ อยู่ติดกับล็อบบี้ ได้ห้องแล้วนะคะ ไปกันเลยค่ะ โปรโมชั่นดีมากที่เราได้มานะคะก็คือบุฟเฟ่ à la carte ของ Tr.EAT by Saneh Jaan สองชั่วโมง สามที่ห้อง two bedroom และ Harborland อีก สอง ใบ แล้วก็รวมอาหารเช้าด้วย ทุกสิ่งอย่างเปิดเวลานี้นะจ๊ะ มาช่วงโควิดก็จะต้องจองการใช้ ฟิตเนสและการลงสระว่ายน้ำด้วยนะจ๊ะ อ่านะคะ เปิดเข้ามาก็จะเจอห้องนี้เลยนะคะ กว้างมากเลยนะคะ อยู่สบายเลยนะคะ สองห้องนอนเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ก็จะเห็นทีวีจอยักษ์มหึมา ฝั่งนี้จะเป็นตู้เย็นเครื่องซักผ้าครบมากนะคะ นี่คือ Sindhorn Midtown นะคะ นี่นะคะ เปิดม่านออกไปก็จะเจอวิวฝั่งนี้ อ่า ฝั่งนี้เป็นอะไร อ๋อ เป็นฝั่ง Hotel Muse ซึ่งจะตรงนี้จะเข้าไปที่ ด้านในของซอยนะ ถนนข้างหน้าจะอยู่ตรงนู้น อ่า เรามาดูห้อง ห้องนอนที่มีหนึ่งเตียงก่อนนะคะ นี่ห้องประมาณนี้ดีมากเลย เงียบสงบเป็นส่วนตัว นี่ให้ดูแผงวงจรต่างๆ อ่า แอร์แยกนะปรับได้ อ่า อันนี้เป็นห้องนอนที่มีหนึ่งเตียงนะคะ ของก็จะประมาณนี้ อันนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะ ที่ อีกหนึ่งห้องที่อยู่ข้างๆกับห้องเตียงเดี่ยวหนึ่งเตียงนะคะ ก็จะมี ห้องอาบน้ำอยู่ตรงนี้ ไปทีนี้เรามาสู่ ห้องนอนใหญ่ที่มีสองเตียงนะคะ อ่า จะประมาณนี้นะ ก็จะมีทีวีอยู่ตรงนี้นะคะ นี้จะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ จะเป็นห้องน้ำ ในส่วนของห้องนอน ที่มีสองเตียงนะคะ ก็จะมีอ่างอาบน้ำอยู่ฝั่งนี้นะคะ อันนี้คือเราจะมองจากห้องนอนที่มีสองเตียงนะคะ เราก็จะมองเข้ามาที่ฝั่งนี้บ้างก็จะประมาณนี้นะ อยู่สบายเลยแหละ
ใครชอบสไตล์ service apartment นะคะ ต้องชอบที่นี่นะคะ ห้องกว้างอยู่สบายของใช้ครบเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นๆของโรงแรมกันต่อเลยนะคะ
คือบรรยากาศชั้นสิบแปดนะคะ เป็นพูลบาร์และสระว่ายน้ำ
ขึ้นมาก็จะเจอส่วนของพูลบาร์นะคะ แล้วก็ขยับมาจะเป็น
อ๋อวิวสวยมากนะคะเป็นสระว่ายน้ำอยู่ข้างบน
สระว่ายน้ำนะคะเป็นรูปเหมือนทรงตัว L นะคะ ก็จะสวยมากนะคะ วิวแบบวันนี้อากาศดีด้วยนะคะ ไม่ร้อนมาก
อืม
แล้วก็มองตรงไปตรงนี้จะไม่มีตึกกั้นเลยนะคะ เพราะว่าข้างหน้าจะเป็นเหมือนกับโรงเรียนนะคะ ดีมากเลยนะคะ เป็นทำเลที่เอ่อไม่มีอะไรมากั้นเลยนะคะไม่ได้อยู่ติดตึกติดกับใครมากนักนะคะ
ว้าว
ก็จะได้ความเป็นส่วนตัวประมาณหนึ่งนะคะ สำหรับการว่ายน้ำที่นี่ก็วิวสวยจริงๆค่ะ อยากให้มาลองพักกันนะคะ อันนี้เป็นอีกวิวมุมสูงนะคะ ที่เรามองจากห้องฟิตเนสชั้น สิบเก้า นะคะ เราขึ้นไปดูห้องฟิตเนสกันมาด้วยนะคะ ก็จะเห็นว่าวิวสวยจริงๆค่ะ
ร้อยยี่สิบบาท อ่าดูห้องฟิตเนสกันค่ะ ฟิตเนสนะคะ เราจะมาเดิน และออกกำลังกายที่นี่ เหลืออะไรสะดวกสบายมาก หน้าโรงแรมมีเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ อ่าแล้วก็มีส่วนของเด็กๆนะคะ ฮาร์เบอร์แลนด์ อ่าเดี๋ยวเราจะไปทานมื้อเย็นกันที่ Tr.EAT by Saneh Jaan เพราะว่าเรามีคูปองเป็นแพ็กเกจโปรโมชั่น กินอะไรดีบ้าง
กินอะไรบ้างดี เมื่อกี้เราดูมาแล้ว
อืม ใช่ นี่ สั่งกะเพราไก่เผ็ด
จากเมนูนะคะน่าจะมีมากกว่า ยี่สิบ เมนูนะคะ ซึ่งเราสามารถสั่งได้ไม่อั้นภายใน สอง ชั่วโมงเลยนะคะ ก็ไป สาม คนนะคะ สั่งไป สิบสาม เมนู เบิ้ลขนมอีกต่างหากนะคะ เป็นอาหารไทยที่อร่อยถูกใจมากนะคะ Tr.EAT by Saneh Jaan ค่ะ ความคุ้มค่าของแพ็กเกจที่เรามาคืออันนี้เลยแหละเราชอบมากนะคะ
มื้อเช้าแล้วเราก็มากินที่ Tr.EAT by Saneh Jaan นะจ๊ะ อันนี้จะเป็นสามารถสั่งจากที่โต๊ะได้นะคะ
ส่วนตรงนี้นะคะสามารถไปหยิบไปตักเองได้เลยนะคะ มีทั้งน้ำผลไม้โยเกิร์ตคอนเฟลกก๋วยเตี๋ยวนะคะ สั่งได้วันนั้นเป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นรวมมิตร แล้วก็จะมี station ไข่ขนมปัง โจ๊กข้าวต้มนะคะ แกงไทย ผัดกะเพรา เกี๊ยวน้ำ
ก็คือนะคะอาหารที่ตักมานะคะเราก็สั่งมา
รสชาติโดยรวมถูกใจคุณภาพคับแก้วใช้ได้เลย ก็ประมาณนี้นะ คืออาหารเขาไม่ได้เยอะมาก แต่ก็โดยรวมโอเคมากๆค่ะ ก็เป็นอีกทริปหนึ่งสนุกสนานนะคะ ที่พาลูกมาเที่ยวตอนปิดเทอมนะคะ Staycation ในกรุงเทพสะดวกแบบเรานะคะ ก็ที่สินธรมิดทาวน์ก็เป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งที่ดีนะคะ ใกล้ บี ที เอส ชิดลมนะคะ เดินทางสะดวกห้องสไตล์อพาร์ตเมนต์อยู่สบายค่ะ ห้องอาหาร Tr.EAT by Saneh Jaan อาหารไทยอร่อยถูกใจ อย่าลืมมากันนะคะ